ครับตอนนี้เราจะมา ทดสอบ หลังผสมเกสร เมลอนโรงที่สองของสวนแก้วกาญเรานะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ เอ่อไข่ทองคำ อันนี้เราผสมเมื่อวันจันทร์ที่สิบสาม นะครับ วันที่สิบสามวันจันทร์ที่สิบสาม หลังเรามาดูกันว่าหลังจากผสมเอ่อผสมเกสรแล้ว ครับว่าจะเป็นยังไงบ้างความใหญ่ความโตน้ำหนักเท่าไหร่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ เสาร์ที่ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราลองมาดูครับลองชั่งน้ำหนักดูนะก็เป็นเวลาหลังจากผสมเกสรก็ได้ประมาณทัก สิบสองวันใช่ไหมอาจารย์วิทย์
สิบสองวันครับ
เอ่อประมาณสิบสองวันอ่ะเดี๋ยวผมให้อาจารย์วิทย์ลองทดสอบดู อันนี้เป็นการทดสอบดูนะครับ พันพันไข่ ไข่ทองคำ นะครับ นี่ครับ วันที่สิบสามวันนี้วันที่ยี่สิบสี่น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลห้า สิบห้ากรัม
หนึ่งห้าห้าห้า
นะฮะ นี่ครับ หนึ่งห้าห้าห้านะครับ ที่เราวัดเราวัดวันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันที่ยี่สิบสี่นี่นี่ ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้เช้าเราจะมาวัดกันอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้นะครับคือลูกสุดท้ายเกือบสุดท้ายของของสวน นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทดสอบกันอีกทีครับว่า หนึ่งจุดห้าห้าห้า พรุ่งนี้จะน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่ครับ คอยติดตามชมครับ ครับนี่ลูกนี้ครับ ลูกนี้สุดๆ สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า เมื่อวาน เสาร์ชั่งได้ หนึ่ง หนึ่งจุด
ห้าห้าห้า
ห้าห้า ตอนนี้ขึ้นเท่ากับกิโลครับอาจารย์ฤทธิ์
สองขีด
ครับเท่ากับขึ้นสองขีด ไม่น่าเชื่อครับข้ามคืนเมื่อวานนี้เรา เราทำการ ชั่งกันนะประมาณห้าโมงเย็น ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดโมงครึ่ง เป็นเวลาสิบ สิบสองชั่วโมงขึ้นสองขีด นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับนี่ฮะ ขึ้นสองขีดกว่าๆสองขีด นะครับ เป็นอะไรที่ คนปลูก และก็ผมด้วยนะรู้สึกว่าโอ้ Amazing มากนะครับ สุดยอดเลยครับท่านอาจารย์วิทย์เป็นคนดูแลก็ยังงงอยู่นะครับว่า สุดๆจริงๆครับ นี่ฮะ เปรียบเทียบนะครับนี่ ผมเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่นะครับ สองขีดคืนหนึ่งขึ้นสองขีด ยังไงก็อัปเดตให้เป็นระยะระยะครับ พันธุ์ไข่ทองคำของสวนแก้วกานต์เรานะครับ ขอบคุณครับ